ครับสวัสดีนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับช่องนะครับ คนรักพระสมเด็จนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะนำนะครับ นำเสนอ เรื่องนะครับเรื่องราวของพระสมเด็จนะครับพิมพ์ อธิบดีนะครับ ก็วันนี้ผมก็นำมาศึกษากันเหมือน ทุกครั้งนะครับผม ก็หลังจากที่ทำ คลิปนะครับเกี่ยวกับ แนะวิธีการดูนะครับพระสมเด็จพิมพ์อธิบดีนะครับผม ก็มีคนให้ความสนใจเยอะนะครับผม ก็แสดงนะครับแสดงถึงว่านะครับ พิมพ์อธิบดีนี้นะครับผม เป็นพิมพ์ที่หลายๆคนนะครับ ใฝ่ฝันนะครับอยากจะได้นะครับผม เพื่อที่จะไว้ ครอบครองนะครับผม เพราะว่า คนนะครับที่ครอบครองก็เป็น ถึงนะครับ อธิบดีนะครับกรมตำรวจ คนแรกของประเทศไทยนะครับผม แล้วก็มี พระสมเด็จองค์นี้เป็นองค์ประจำกายนะครับผม แล้วต่อมาก็ไปอยู่ ตกสู่ท่านใดก็ ไม่ทราบได้นะครับผม แต่ว่าพิมพ์อธิบดีนะครับผม ก็ได้นำนะครับออกมาเปิดเผยนะครับต่อ สาธารณชนนะครับ ก็คือเจ้าของพระนะครับก็ได้นำให้ นำมาเป็นองค์ความรู้นะครับ ในช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับผม ก็หลายๆท่านก็คง ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องพิมพ์อธิบดีนะครับผมก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นแนวทางของผมนะครับผม ก็ลักษณะนะครับตามที่ ผมได้ศึกษามานะครับผมเป็นแนวทางนะครับผม พิมพ์เดียวกันกับอธิบดีนะครับผม เป็นบล็อกเดียวกันนะครับก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผม ก็เป็นพิมพ์นี้นะครับอันนี้คือพระของผมนะครับผม ก็ เราก็มาทวนกันดูอีกครั้งนะครับว่า จะดูยังไงนะครับผม สำหรับพระพิมพ์อธิบดีนะครับพิมพ์ใหญ่อธิบดีนะครับผม ก็ พิมพ์ใหญ่อธิบดีนะครับจะมีความพิเศษนะครับ กว่าแบบพิมพ์อื่นๆนะครับผมจะดูง่ายนะครับผม ลักษณะจะดูง่าย นะครับ ดูง่ายในที่นี้หมายถึงว่านะครับ ลักษณะพิเศษนะครับก็คือจะมีแข้งนะครับผม แข้งนะครับผมแล้วก็ซ้อนกันนะครับผม ซ้อนกันมาแบบเห็นได้ชัดนะครับผม อ่อนช้อยนะครับผิวไหวนะครับสวยงาม นะครับอันนี้คือลักษณะที่หนึ่งนะครับผม ลักษณะที่สองนะครับก็คือพระพักตร์นะครับ พระพักตร์ที่มีเอกลักษณ์นะครับ นะครับ เป็นจะเรียกว่าอย่างไรดีนะครับผม ก็คือจะไม่แบบ กลมเหมือนผลมะตูมโดยซะทีเดียวนะครับผม ก็จะมีเหมือน จะเป็นเหลี่ยมๆสักหน่อยนะครับด้านข้างนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ที่จะได้ นำมาร่วมศึกษานี้เพราะว่า หลายๆท่านนะครับก็บอกว่าเป็นพระที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมว่า ถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ผมเลยนำ ให้เปรียบเทียบ กันนะครับ เพราะว่าแนวทางของผมนะครับก็คือว่าถ้าเป็นพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันนะครับผม ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับผม เกือบทุกจุดนะครับผมอาจจะเพี้ยนกันบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ได้นำนะครับ พิมพ์อธิบดีนะครับ หลากหลายเนื้อนะครับแล้วก็หลากหลายที่แบบ สภาพการใช้หรือว่าการผ่าน การเก็บนะครับผม ที่แตกต่างกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ก็องค์ด้านขวานะครับผม ก็เป็น พระที่ เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับก็คือบล็อกเดียวกันก็คือบล็อกอธิบดีนะครับผม เราสังเกตจากเส้นนะครับ เราสังเกตจากตรงที่ ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับก็คือ แข้งนะครับที่มีแข้งซ้อนกันนะครับอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม นะครับ แล้วเราเวลาเราดูพิมพ์นะครับเราก็ดูนะครับ ซอกแขนนะครับแขนซ้ายแขนขวานะครับผม การวางมือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผม ฐานชั้นบนฐานชั้นล่างนะครับผมฐานชั้นกลางฐานสิง เราก็ต้องดูให้ทั้งหมดนะครับ ต้องมีความที่แบบ เหมือนกันนะครับ องค์นี้นะครับผม จุดที่เหมือนกันนะครับผมจะบอกจุดที่เหมือนกันนะครับผม ก็ องค์พระนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฐานชั้นล่างสุดก็เหมือนกันนะครับผม หัวไหล่นะครับ การโค้งมนของหัวไหล่ก็เหมือนกันนะครับพระพักตร์ก็ ใกล้เคียงกันนะครับผม แล้วก็เป็นเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะครับ สำหรับ แล้วก็มีตรงส่วนไหนอีกที่เหมือนกันนะครับผม ก็มีกรอบกระจกนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าองค์นะครับ องค์พระนะครับผม พระองค์นี้นะครับจะเล็กกว่านะครับ จะมีลักษณะเล็กกว่ากับองค์นี้นะครับ เกิดจากการ ตัดนะครับ ตัดองค์พระนะครับผมตัดส่วนที่เกินออกนะครับผม องค์นี้นะครับจะตัดชิดนะครับชิดมากนะครับ จะตัดชิดแต่ว่าตรงนี้จะตัดห่างนะครับผม เลยทำให้องค์พระจะใหญ่กว่านะครับผม นะครับ เทียบกันนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้จะสูงกว่า องค์นี้จะต่ำกว่านะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าการเก็บรักษาไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะพระใหม่พระ อย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมไม่ถึงยุคนะครับ ท่านลองดูเอานะครับผม นี่เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่าองค์นี้นะครับ ไม่ใช่พระเก็บนะครับผมเป็นพระใช้นะครับ ใช้ก็คือผ่านน้ำผ่านการห้อยนะครับผมแต่อาจจะไม่เปิดหน้าเปิดหลังสักเท่าไหร่นะครับจึงแบบไม่มีการสึกกร่อนนะครับผม แต่จะมีการแห้งนะครับผากนะครับ เพราะว่าการผ่านน้ำบ่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาส่องเนื้อหากันดูนะครับผม นี่ครับคือสิ่งที่ต่างกันนะครับก็คือว่าก็บอกไปแล้วนะครับ เราจะมาส่องเนื้อหากันดูนะครับว่า องค์ที่ผ่านระยะเวลาจะเป็นยังไงนะครับผม องค์นี้เราก็ส่องไปแล้วนะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผ่าน ที่จริงก็ผ่านระยะเวลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าการเก็บรักษาไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รู้สึกจะไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับตรงแข้งนะครับผม แข้งซ้อน แข้งซ้อนนะครับมีเหมือนกันนะครับผม พักก็เหมือนกันเกศทะลุซุ้ม นะครับเหมือนกันนะครับผม นี่ครับพระที่ผ่านการใช้นะครับผม ผ่านการที่แบบไม่ได้เก็บรักษามาดีนะครับ ก็จะเห็น เหมือนว่ามีความเก่านะครับ อันนี้คือ นะครับพระที่ พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันสร้าง พร้อมกันนะครับผม แต่ว่าการเก็บรักษาไม่เหมือนกันนะครับ มาดูด้านข้างนะผม ด้านข้างจะแห้งนะครับแห้งผากเลยนะ ก็ มาดูด้านหลังนะครับผม หลังนี้จะเป็นการลงรักน้ำเกลี้ยงไว้หนามากเลยนะครับผม ก็ นะครับ กรอบกระจกนะครับผม หรือเส้นวาสนานะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ นะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับผม เราส่ององค์นี้แล้วนะครับเราก็มาส่องอีก องค์นี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม สภาพการใช้กับไม่ใช้นะครับ พระเก็บเก่านะครับกับพระ เก็บเก่ากับเก่าเก็บนะครับ นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าแสงวันนี้ หรือว่ากล้องเป็นกับกล้องนะครับไม่ค่อยชัด ดูพื้นผนังนะครับผม ต่อให้เป็นเก่าเก็บนะครับ เห็นไหมครับ พื้นผนังนะครับเป็นรอยเหนอะนะครับ รอยเหนอะมาจากการถอดแม่พิมพ์นะครับ โดยที่ว่า ถอดออกจากแม่พิมพ์นะครับโดยที่พระยัง หมาดๆอยู่นะครับผมก็เลยจะมีคราบเหนอะนะครับผม ดูจำพิมพ์ให้แม่นนะครับผม สังคตินะครับ แล้วก็ดูลักษณะเอวนะครับ หนึกนุ่มนะครับ เป็นเนื้อที่แบบหนึกนุ่มนะครับแกร่ง แต่หนึกนุ่มนะครับ เราจับนี้ เวลาเราสัมผัสนี้รู้สึกว่าจะลื่นมือนะครับ แบบจับแล้วเป็นแบบลื่นมือนะครับ ก็ ท่านตรียัมปวายนะครับท่านก็ได้แบบแนะนำนะครับเคล็ดลับนะครับบางที จะ การจับพระสมเด็จนะครับที่เป็นยุคปลายนะครับผมยุคของ หลวงวิจารณ์นะครับผม เวลาเราสัมผัสจะนุ่มนะครับเป็นนุ่มมือลื่นๆนะครับผม สัมผัส ความรู้สึกนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่ตัวยึดนะครับ เพราะว่าอย่างพระที่ว่าผ่าน เขาเรียกว่าผ่านการใช้นะครับมาแล้วนะครับผม อย่างองค์นี้นะครับผม ก็ สัมผัส ก็ลื่นพอ ลื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็น ก็จะรู้สึกแบบจะอันนั้นมากกว่าองค์นี้นะครับผม เพราะว่าผิวจะเปิดนะครับมวลสารจะลอยขึ้นมานะครับผม อย่างที่ผมบอกข้างต้นนะครับว่า พระนะครับผม พระสมเด็จนะครับอายุโดยประมาณนะครับ155 ปีขึ้นไปนะครับผม ก็ ประมาณนะครับ3อายุคนนะครับ3ประมาณ50ก็คือว่า รุ่นตาทวดนะครับ แล้วเรามาดูอีกพิมพ์นะครับไม่ใช่อีกพิมพ์นะพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่านะครับ เราก็ต้องเทียบนะครับ ความเหมือนความต่างนะครับผม ว่าท่านสร้างออกมานะครับบางที คนละคกกันนะครับ คนละคกกันนะครับแต่บล็อกเดียวกันนะครับ ก็จะมีความ อ่อนนุ่มหรือว่ามวลสารต่างกันนะครับ ท่านก็บอกว่ามีทั้งเนื้อตุ๊บตับเนื้อผงเกสรนะครับเนื้อละเอียด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับองค์นี้นะครับผม ว่าเป็นเช่นไรนะครับ นี่ครับอันนี้ ถ้าให้ผมเดานะครับ น่าจะเป็นนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับผม ก็จะมีลักษณะเหมือนจุดเล็กๆๆๆเต็มไปหมดนะครับผม พิมพ์เดียวกันนะครับมาดูจาก เอวนะครับผม แล้วก็การ วางเท้าของวางแข้งนะครับ อันนี้พระเก็บเหมือนกันนะครับผม เก่าเก็บเหมือนกันนะครับ ยังไม่ผ่านการใช้นะครับผม การหดตัวของพระนะครับผม เราสังเกตดูได้จากนะครับผม การรัดตัวนะครับของส่วนนูนนะครับผม กับพื้นนะครับอย่าง ใต้ซุ้มนะครับ ซุ้มครอบแก้วอย่างนี้นะครับผม การหดตัวเข้าไปนะครับผม บ้างก็หดมากหดน้อยนะครับ ก็แล้วแต่มวลสารเหมือนกันนะครับผมบางที แล้วแต่เนื้อด้วย ครับการตัดนะครับผม นี่ครับครับผงแป้งผง แป้งยังติดเต็มไปหมดเลยนะครับอันนี้นะครับ แบบ ก็คือแบบยังเดิมๆเก็บแบบเดิมๆเลยนะครับผม เก็บทะลุซุ้มนะครับ ดูด้านหลังนะครับ แต่ละเนื้อนะครับ ก็จะความแกร่งความอะไรก็แตกต่างกันนะครับ เนื้อผงเกสรนะครับ แต่ลักษณะโดยรวมนะครับมวลสารหลักก็ต้องมีนะครับผม บางท่านนะครับ ส่องจากผ่านกล้องนะครับบางทีบางท่านก็บอกว่า บางท่านก็มาคอมเมนต์นะครับไม่มีเม็ดดำเม็ดแดงอะไรนะครับผม เขามีของเขาอยู่แล้วนะครับผมในส่วนนี้นะครับผม แต่ว่าเราส่องผ่านกล้องเรามองไม่เห็นหรอกครับเพราะกล้อง กับผ่านกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นกล้องจาก นะครับโทรศัพท์นะครับ มาองค์นี้นะครับผม อันนี้ พิมพ์เดียวกันนะครับผมแต่ว่าคนบล็อกเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ว่าคนละเนื้อนะครับผม วันนี้ผมจะนำมาให้ชมเลยนะครับเผื่อท่านไปเจอที่ไหนนะครับ ท่านก็เก็บไว้ได้นะครับผม บางท่านก็บอกว่าอยากจะมาหานะครับผมมาสัมผัสว่า ถ้าได้เจอองค์จริงคงจะมีบุญอะไรเงี้ยนะครับผม ผมก็บอกว่า ก็ท่านก็ลองไปศึกษานะครับแล้วก็ไปค้นหาดูนะครับ ถ้ามีแบบที่ผมบอกนะครับผมท่านก็เก็บไว้นะครับแล้วก็ศึกษาดู เทียบเคียงนะครับผม ผมก็เลยบอกว่าต่อให้เป็นใช่ไม่ใช่ยังไงนะครับผม ถ้าแบบเหมือนกับว่า มีบุญแต่ไม่มีวาสนาอะไรประมาณนี้นะครับผมตามความคิดของผมนะครับผม ก็เหมือนผมก็เลยเล่าเรื่องถึง กามนิตนะครับกับพระพุทธองค์นะครับผม ซึ่งท่านก็บอกว่าอยากจะไปตามหาพระพุทธองค์นะครับ เพื่อจะที่จะแบบ ว่าท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่พอเอาเข้าจริงนะครับเจอพระพุทธองค์ต่อหน้านะครับผม ก็ไม่เชื่อนะครับว่าเป็นพระพุทธองค์นะครับผม พระพุทธองค์ก็บอกว่านี่แหละ ข้านี่แหละเป็น พระพุทธองค์พระพุทธเจ้านะครับผม กามนิตก็ไม่เชื่อนะครับผม เพราะว่าคล้ายๆว่า บุญมีแต่กรรมบังอะไรประมาณนี้นะครับผม พอ หลังจากนั้นนะครับก็เดินออกไปนะครับแล้วก็ เหมือนเขามีกรรมอยู่แล้วด้วยนะครับผม ต่อให้พระพุทธองค์จะช่วยยังไงก็ช่วยไม่ได้นะครับถ้ากรรมแบบเยอะนะครับผมอันนี้ จะว่าเกี่ยวก็เกี่ยวก็ไม่หรืออาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ได้นะครับผม เดินออกไปก็ เจอกับ วัวควายนะครับชนนะครับวิ่งนะครับแตกตื่นมาแล้วก็ชน ทำให้กามนิต เสียชีวิตนะครับผม ก็เลยไม่สมใจหวังนะครับ ก็เรามาดู กันนะครับอันนี้นะครับผม ถ้าให้ผม วิเคราะห์นะครับผม ก็ จะเป็นเนื้อผิวมะกอกสุกนะครับผม เรามาดูนะครับมัน เพราะผมดูแล้วมัน คล้ายมากนะครับผมคล้ายผิวมะกอกสุกนะครับ เนื้อนี่จะลื่นนะครับ ลื่นมันวาว นะครับ นี่ก็จะลงรักน้ำเกลี้ยงเหมือนกันนะครับ ดูครับพิมพ์เดียวกันนะครับบล็อกเดียวกันนะครับ นี่ครับ กรอบกระจกนะครับผม นะครับ เกตทะลุซุ้มนะครับ สังกติ ดูสังกตินะครับ ปลายพระบาท หงายขึ้นนะครับ แข้งซ้อนนะครับ ฐานชั้นล่าง ครับ รักน้ำเกลี้ยงนะครับอย่างนี้ครับ ดูแลดูไปอีกทีก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม ดูคลาสสิกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะครับคราบแป้งนะครับผม นี่ก็เก่าเก็บเหมือนกันนะครับแต่ว่า พระไม่ผ่านการใช้แต่ก็จะดูมันเงานะครับ เพราะว่าเป็นไอ้ลักน้ำเกลี้ยงนะครับผม นะครับเรามาดูด้านข้างนะครับผม เห็นไหมครับนะ มวลสารที่เป็นพืชนะครับนะ ก็ ยังไม่ย่อยสลายนะครับแต่ว่าจะแห้งนะครับ ด้านหลังนะครับด้านข้างนะครับผมก็บอกแล้วนะครับว่า จะมีการตัดนะครับผม ตัดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ ลักษณะการตัดจะต้องมีทุกองค์นะครับผม จะให้ความสำคัญนะครับ เกี่ยวกับการตัดนะครับ ตัดพระนะครับผม มากกว่าด้านการที่จะมาดูหลังนะครับว่า จะขดตัวหรือไม่นั้นนะครับผม มันก็ไม่เสมอไปนะครับผม หลังก็มีทั้งหลังกระดานหลังสังขยานะครับผม หลังบั้ง แล้วก็ หลังเรียบนะครับผม เรามาดูหลังองค์นี้นะครับผม เขาก็แค่เป็นหลักนะครับเป็นหลักในการดูแค่นั้นเองนะครับผม แต่ถ้าจะเอาตัวนั้นเป็นชี้วัดนะครับผม ว่าพระถึงยุคไม่ถึงยุคนะครับมันชี้กันไม่ได้นะครับผม มันแค่เป็นส่วนประกอบหนึ่งนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม จะเป็น หนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่ม ก็ ลักน้ำเกลี้ยงนะครับก็มาจาก ยางไม้นะครับผม เป็นยางไม้ชนิดหนึ่งนะครับผม จะมาเคลือบนะครับ เคลือบองค์พระนะครับทำให้องค์พระ คล้ายๆว่าจะเก็บรักษาผิวนะครับได้นานนะครับผม คนโบราณเขาท่านก็เชื่ออย่างนั้นนะครับผม นะครับ เปรียบเทียบกันนะครับผม นะครับพระพักก็ เห็นไหมครับ พิมพ์เดียวกันนะครับผมกดออก จากบล็อกเดียวกันนะครับเห็นไหม พระพักก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรามองให้นั้นก็ เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ นะครับเห็นไหมครับระวาง ตรงฐานให้เท่าๆกันนะครับเราตรวจดูได้นะครับตรงนี้ จาก เส้นกรอบนะครับกรอบกระจกก็ต้องเท่ากันนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเท่ากันนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับ นะครับ นี่คือแนวทางของผมนะครับผม ส่วนคนที่มาคอมเมนต์นะครับมาคอมเมนต์